ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการ Healthy Care กันอีกครั้งนะคะดิฉันนางสาวสุนิสาบัวบานนะคะวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปดูวิธีการสาธิตนะคะการหายใจและไออย่างมีประสิทธิภาพนะคะของเด็กคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะเป็นนิสิตชั้นปีที่สองนะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีวิธีการอย่างไรนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะอยู่ที่ห้องแคร์แสนนะคะอยู่ที่หอพักพยาบาลนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะว่าน้องๆกำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะตามมาเลยค่ะ
ดูกันดีกว่านะคะว่าน้องๆกำลังทำอะไรกันอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสายนีเพชรอินนะคะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวหาเทระสิงโตศิรินะคะ
เมื่อกี้กำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย
อ๋อเมื่อกี้เรากำลังปรึกษาแล้วก็ซ้อม
เรื่องอะไรกันคะ
เกี่ยวกับการฝึกการหายใจแล้วก็การไออย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
แล้วมันมีวิธีการอย่างไรคะช่วยสาธิตให้ผู้ชมทางบ้านดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการหายใจแล้วก็การไออย่างมีประสิทธิภาพให้กับผู้ป่วยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะขอจัดท่าให้กับผู้ป่วยนะคะ ท่าในการจัดให้กับผู้ป่วยนะคะ เป็นท่านอนศีรษะสูงนะคะ ต่อไปนะคะท่าที่สองเราจะให้ผู้ป่วยนะคะนำมือทั้งสองข้างนะคะ วางประสานกันที่บริเวณแผลผ่าตัดนะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้หมอนนะคะ วางที่บริเวณแผลผ่าตัดเช่นกันนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะก็จะช่วยในการลดแรงสั่นสะเทือนได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะสอนให้ผู้ป่วยนะคะ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ป่วยนะคะ หายใจเข้าทางจมูกช้าๆนะคะ แล้วก็หายใจออกทางปากช้าๆเบาๆ ครั้งที่หนึ่งให้ผู้ป่วยทำห้าครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ หายใจออกทางปากเบาๆ หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ หายใจออกทางปากเบาๆ หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ หายใจออกทางจมูกทางปากเบาๆ ค่ะไปเราจะสาธิตนะคะในการไอให้กับผู้ป่วยนะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยนะคะ หายใจเข้าทางปากแล้วก็ไอออกมาแรงๆนะคะ เพื่อจะให้เสมหะนะคะขับออกมานะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ผู้ป่วยทำนะคะ หายใจเข้านะคะ แล้วก็ไอค่ะ อีกครั้งค่ะ ค่ะสำหรับการสาธิตการไอกับการหายใจนะคะให้กับผู้ป่วยนะคะวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะซึ่งเราก็จะใช้ในการนะคะสาธิตหรือว่าแนะนำให้กับผู้ป่วยนะคะในการ หลังการผ่าตัดนะคะเพื่อเป็นการฟื้นฟูนะคะสภาพปอดนะคะให้ทำงานอยู่ในสภาพที่ปกตินะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตจากน้องๆคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะหวังว่าผู้ชมนะคะคงได้รับความรู้จากรายการเราไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ได้กับรายการ Healthcare ค่ะ ขอบคุณค่ะ